ที่ที่ผมส่งให้ดูครับ ได้ดูยังครับ
ได้ดูแล้วแต่ว่าขนาดนั้นน่ะน่าจะต้องเอาลงมา
ได้ดูแล้วนะ ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ประมาณที่
แต่พระอาจารย์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศการ
อาจารย์แก ที่ที่เราคุยค้างไว้ก่อนนะ
เตรียมรับมอบดวงตาพ่อปู่ปาริจิตนาคาเพื่อนำขึ้นนะครับ
ที่อาจารย์แกยังไม่เป็น
ที่รูปปั้นพ่อปู่นะครับ ก็คือวันนี้เป็นเอาเอาฤกษ์เอาชัยนะครับนำขึ้นนะครับ ตามกำหนดการเวลาก็คือเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ แต่ตอนนี้ก็คืออาจจะมีการเลทนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางป้าแตนนะครับ ไปทำธุระในเมืองนะครับ ก็อาจจะมา ไม่ทันเลิกนี้นะครับ ก็อาจจะเลทไปรอป้าแตนนะครับ เดี๋ยวเรารอดูชมภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับ ระหว่างที่นั่งรอนะครับ ก็มีการพูดคุยนะครับ
เนื้อนี้ เนื้อนี้ให้
กับภาพบรรยากาศนี้นะครับ กับ ทีมงานยูทูบเบอร์แล้วก็สื่อมวลชนนะครับ ที่มารอทำข่าวนี้นะครับ
ใช่
ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ ผู้ใหญ่ตรงนี้ครับเท่ากับ อ่าใช่ครับ ใหญ่กว่านั้นอีกนิดนึงครับ
ใหญ่กว่านี้นิดนึง ไม่ถึงพาน
ไม่เท่าใหญ่กว่าพานนี้นะครับ ใหญ่กว่าพานนี้ครับใหญ่กว่าตูดพานนี้นะครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ
ใช่ครับใหญ่เกือบเกือบไม้บรรทัดไม้บรรทัดกว่าไม้บรรทัดแค่สองนิ้วนะครับ
อุ้ยถ้างั้นก็ใหญ่กว่า
ครับ
ใหญ่กว่าป่อง
ครับ
เห็นแล้วเห็นป่องแล้วใหญ่กว่าป่อง
ก็ จะปลูกกันมาประมาณเหลือประมาณยี่สิบนิ้ว
กล่องนี้เอาใส่กล่องนี้
ให้มันกลมสวย ครับนั่นแหละครับตรง
ป่องเนี้ย
ไม่ใส่ไม่
ร่อง
จะเอาใส่หัวใจยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ได้หรอกกล่องนี้เล็กไป
ครับ
ใส่ไม่ได้กล่องเล็ก
เท่าลูกแตงโมเลย
นั่นเลยครับใช่ครับ
โมลูกใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
อย่างนี้เลยครับ
กล่องนั้นเข้าไปได้หรอก
ประมาณเนี้ย
สอง ครับ
น่าจะได้สักนิดนึง
อ่า
เจ้ากระตกไปไหนกันเนาะ
น้องขับรถ ใครไปเจออุบัติเหตุเหรอครับอ๋อพอดีน้องโจ้นะครับ
คุณรัชนันสาธุกับคุณ
เหตุการณ์
พี่ด้วยนะคะ
หน้า
ดูลักษณะของคนมีบุญเนาะ
ดูที่ผมเคยมีไหม
พี่เขางามจริง
ไม่มีครับได้แต่ได้แต่ชมครับแต่ผมไม่มีครับขนาดนี้
อันนี้ก็ไม่มีใครได้ครอบครองหรอก
ไม่ละครับ
ก็อยู่กับปู่
จะอยู่ตรงนี้อีก
ทุกคนก็จะได้
เพื่อลูกฉลานครับ
เขาค่อยมาค่อยมี
ลุงพลก็
มีอะไรนะมาดู
เหล่ายูทูบเบอร์ใช่ไหมคะน้องมาต่อย
ที่ปากเก้า
เต็มไปหมดเลย
สมเด็จองค์
กินก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดถ้วยเลยวิ่งมากินนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ นี่คือดวงตาพญานาคนะคะ มี เอฟ ซี ใจบุญนะคะนำมาให้
ตาชาญ ตาชาญเข้ามานั่งเลยครับตาชาญครับตาชาญออกเลยครับให้ตาชาญเข้ามาดูหน่อยครับ โอ้ยพอดีเลยครับมาพอดีเลยครับ
วันนี้คุณตาชาญมาด้วยนะครับ คุณตาชาญมาร่วมงานด้วยนะจ๊ะ
หาผู้หลักผู้ใหญ่ ยกไปติดให้อยู่พอดีครับ
วันนี้ตาชาญ
ครับครับครับ
มีผู้หลักผู้ใหญ่มีหลายคนนะครับวันนี้ตาชาญมา สื่อต่างๆ
ตาชาญตาชาญปีนขึ้นข้างบนไหวไหมครับปีนขึ้นข้างบนไหวไหม
กกอกนะครับ
ไหวไหม
หนึ่งกกอก
นั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้เขาจับเข้าเข้าประกบ
ลุงอ๋อ
ไม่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 
จับขึ้นก็ขึ้นได้อยู่ ถ้าไม่มีอะไรจับมันก็ขึ้นยาก ถ้ามีสิ่งของจับก็ขึ้นได้อยู่
ได้อยู่ มาชมเนาะมาชมตาพญานาคเนาะมามอบให้
คุณตาชาญเข้าไปข้างในครับ
ตาไปจับไปบายกันนะ
ให้ให้คุณตาชาญลองจับดูนะ
ตาชาญเข้ามาดูข้างในนะครับ
ยกได้นะ
เข้ามานั่ง
จับได้เลยครับจับได้ จับได้ครับหนักเหมือนกัน
ดีทุกท่านนะครับ
บางคนก็เอาไปให้ตาชาญจับดูนะครับ
สองกิโล
อันนี้คือดวงตาพญานาค
สองลูกสองลูกห้าโลห้าโล
นาคราช
สองลูกห้าโล
สองลูกห้าโลครับลูกละโลครึ่ง
เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ
อ่าประธานได้ยกรับแล้วนะครับ
ห้าศูนย์ สองห้าศูนย์
ห้า
ขอนแก่นนะ
เดี๋ยว
ห้ากิโลห้าห้าห้าศูนย์ศูนย์
ไม่เป็นไรครับพี่อ๋อได้คุยกับพระอาจารย์แล้วครับ
ห้าห้าห้าลูก
กับพระอาจารย์แล้วครับ เราส่งรูปให้พระอาจารย์ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับพระอาจารย์ก็บอกว่าก็ใช้ได้ครับใช้ได้ก็เป็นโอเคเลย เป็น
เป็นเป็นเป็นผู้เอาลูกตาพญานาคมาให้
ครับผมเลือกจอง
ตรงใจสาธุสาธุ
จองจอง
ช่วงนี้ทำปากพญานาคก็จะมี เรื่องที่ทำตรงตา
ถ่ายรูปให้ พระอาจารย์ดูแล้วใช่ไหม
นี่ก็คือบรรยากาศการ รับมอบนะครับดวงตาพญานาคนะครับ ก่อนที่จะนำขึ้นไปที่ติดตั้งที่พ่อปู่ปาริจิตนาคานะครับ ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาน่าจะประมาณ เลทไปประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ไม่มายังไง ยังไม่
นี่มีใบพลูด้วยครับใบพลูด้วย ครับ
เราต้องให้ตอนติดแล้วต้องให้อาจารย์
อันนี้เป็นพานนะครับ
ก็ติดปั๊บ ต้องเปิดเนตร ติดเปิดเนตรว่าให้มองเห็นทั่วไปเลยถ้ายังไม่เปิดก็ยังไม่เห็น แต่เราเตรียมไว้ไม่ได้ยังไม่ได้เปิดหรอกต้องไปที่ที่เปิดอีกนะ
ตาชาญมา
พระบูชาพระอะไรก็ต้องใช้ใบพลูเปิด
ถูกช่วงถูกถูกช่วงถูกเวลาจริงๆเนาะ ตาชาญใส่เสื้อได้
ผมผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมรับสายใครไม่ได้นะครับ
ครับช่าง
หล่อมากนะคะ
ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมรับผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
ตาชาญ
ผมจะรับสายใครไม่ได้นะครับ ผมไลฟ์สดอยู่นะครับอย่าโทรมานะครับ
สาธุค่ะ
ออกออกมาแต่เช้าเลย
เก้าโมงครับ
เก้าโมงแล้ว
ไม่
ขับขับรถมาเองหรืออะไรเนี่ย
รถมาเอง
ขับมาเอง
ขอนแก่นวิ่งมานี่ก็สองชั่วโมงครึ่ง
โอ้ เร็วเลย
เอาวันนั้นผมกลับจากนี่ไปถึงขอนแก่นแค่สองชั่วโมง อันนี้มาช้าๆเรื่อยๆคือเรื่อยๆคือสองชั่วโมงครึ่ง แค่นี้มันไม่ไกลหรอก
ครับครับ
รถ รถอันนี้มันมาตรฐานวิ่งร้อยแปดสิบสบาย
ก็ต้องสลับอ่าอ่านคอมเมนต์บ้างนะคะ
วิ่ง ประจำนี่วิ่งช้าไม่ได้รถน่าจะวิ่งเร็ว
ใจ เสียใจยังเกินร้อยอยู่นะ
เอ้ย
ใจยังเกินร้อยอยู่นะ
ผมขับคนขับคนโน้น
วิ่งร้อยร้อย
คนที่ส่งใบพลูให้ผมเมื่อกี้เนี่ย
คนขับ
แกเป็นคนขับให้
เหรอโอ้นึก นึกนึกว่าท่านขับนึกว่าท่านขับเอง
ผมก็ขับเหมือนกันผมก็ขับแค่นั้นนะแต่แกก็ขับดีหน่อยก็นั่นนะเท่ากัน
ดีมากๆนะคะแอดคือดีมากๆนะคะ คุณรักนะคะคิดถึงพูดแล้วเจ็บจี๊ด
ขับช้าไม่เป็นขับได้ต้องขับให้ไวช้า
ไม่ละค่ะคือมัน
ช้าไม่ได้ต้องเอาไวอย่างเดียว
ตาก็เหมือนกันสมัยยังหนูๆขี่มอเตอร์ไซค์ก็
ก็ไม่ได้พูดแรงนะคะพี่
เออมันหมดแล้วใครก็วิ่งไม่ทัน
เท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
มาไม่รู้ว่า
ปีนี้หกหกสิบแปดครับ
อยู่กันมาไม่รู้กี่เดือนแอดเพิ่ง
ผมเจ็ดสิบสอง
นี่แหละเจ็ดสิบสองก็
มาทำช่องใหม่ พี่ๆเขาอยู่กันได้
ดู ร่างกายยังยัง
แก่ไหม
อาจจะมีปัญหาอะไรกันนะ
กระชุ่มกระชวยอยู่นะ
ไอ้นี่มันแพ้ผมตั้งแต่อายุสิบกว่าปีสิบหกก็ผมขาวแล้ว
คะ ปัญหาอะไรเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ให้คำแนะนำปรึกษากัน
มันแพ้ ไม่ได้ถูกต่อต่อยนะ
อ่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ก่อนที่จะ อ่าทำพิธี นำดวงตาขึ้นสู่พ่อปู่ปาริจิตนาคานะครับ กับภาพบรรยากาศด้านหน้าบ้านนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวเรารอเลิกงามยามดี เดี๋ยวเราไปเจอคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวมาตามดูคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ